สวัสดีพี่น้องใจผูกพันทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ พี่น้องสบายดีนะครับ ครับผมวันนี้ก็ เห็นแบบใกล้ชิดมากนะครับ บรรยากาศจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่แบบยังมีพัดลมแบบ ยังแบบลมเย็นนะครับพี่น้องข้างล่างยังโอเคนะครับไม่ร้อนใช่ไหมครับ โอเคครับ โอเคครับ ในเวลานี้ครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพี่น้องทุกคนสงบใจของพี่น้องลงนะครับ โอเค ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ครั้งหนึ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามานมัสการพระองค์ พระเจ้าข้ามีความไม่พร้อมในสิ่งหลายอย่างแต่ว่าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์นั้นไม่ได้ถูกจำกัดไว้ที่สถานที่แต่ว่าข้าพระองค์สามารถนมัสการพระองค์ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ในวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอโฟกัสที่พระองค์และขอพระองค์ทรงตรัสกับข้าพระองค์ในวันนี้ ในวันนี้ข้าพระองค์ขออนุญาตที่จะเข้ามาที่จะใกล้ชิดพระองค์ ในยอห์นบทที่15ได้บอกข้าพระองค์ทั้งหลายว่าจงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ในวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ต่อหน้าพระองค์พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอโอกาสที่จะใกล้ชิดกับพระองค์เถาของข้าพระองค์แหล่งชีวิตของข้าพระองค์ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของข้าพระองค์ ในเวลานี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่สถิตอยู่ในเรานั้นทรงเคลื่อนไหว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกินความเข้าใจของเราแต่ว่าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเปิดเผยให้กับเราในวันนี้ แล้วก็ข้าพระองค์ ขอฝากไว้กับพระองค์และขอใกล้ชิดกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะนมัสการพระเจ้านะครับแล้วก็ด้วยท่าทีของการใกล้ชิด กับพระเจ้าผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันเฝ้าชิดสนิทพระเจ้า เฝ้าชิดสนิทพระเจ้า ยิ่งใกล้ยิ่งดี แม้ยากลำบากเพียงไร ใจ อยากอยู่ใกล้ ความทุกข์เดือดร้อนหมดไป เพราะว่าอยู่ใกล้ พระเจ้า ยิ่งใกล้พระองค์ ยิ่งดี อยู่ใกล้ พระเจ้า แม้ว่าข้าเดินห่าง จากทางพระเจ้า ดวงใจ อ้างว้าง เปลี่ยวเปล่า จิตใจโศกเศร้า เมื่อนั้นใจข้า ต้องการ อยากใกล้ พระเจ้า นานนาน ยิ่งใกล้ พระองค์ ยิ่งดี อยู่ใกล้ พระเจ้า ยามทุกข์ลำบากเช่นนี้ ยัง โปรดปราณี เปิดทางสวรรค์ ให้มี บันไดจากฟ้า เห็น ทูตสวรรค์ ลงมา เรียกข้าให้เข้าไปใกล้ ยิ่งใกล้พระองค์ ยิ่งดี อยู่ใกล้ พระเจ้ายิ่งใกล้พระองค์ ยิ่งใกล้พระองค์ ยิ่งดี อยู่ใกล้ พระเจ้า อาเมน ในลำดับต่อไปนะครับเราจะอ่านพระธรรมสลับร่วมกันนะครับ อยู่ในสดุดีนะครับบทที่100นะครับผม ข้อที่1ถึง5นะครับโดยที่ผมจะเป็นคนอ่านก่อนนะครับแล้วก็พี่น้องอ่านสลับกับผมนะครับ โอเค แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์
จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดี จงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลง
จงรู้เถิดว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลาย และเราก็เป็นของพระองค์ เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์
จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์
เพราะว่าพระยาเวห์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ นะครับก็ นะครับจากพระธรรมสลับนะครับได้บอกกับเราไว้ว่า ให้เราเนี่ยได้หนุนใจให้เราใช่ไหมครับโห่ร้องด้วยความชื่นบานนะครับถวายแด่พระยาเวห์นะครับแล้วก็ปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดี จงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยการร้องเพลงนะครับก็วันนี้เราเต็มที่เลยนะครับ ก็เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงเร็วแล้วก็ด้วยความชื่นชมยินดีด้วยกันนะครับ จงสรรเสริญ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดตบมือด้วยกันได้ครับเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์รวมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์รวมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า เชิญทุกคนมาตบมือและร้องเพลง เยินยอนนามพระผู้ทรงเป็นองค์จอมราชา เพราะพระองค์ทรงมี ชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือโลกา ร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา องค์พระเยซูทรงเป็นชีวิตของเรา ทรงเป็นองค์ที่เราเชื่อและวางใจนิรันดร์ เพราะพระองค์ทรงมี ชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือโลกา ร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยาเราตบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันนะครับ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะครับในเวลานี้นะครับอยากจะพี่น้องนะครับมีโอกาสที่จะได้สงบใจของพี่น้องลงสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะให้พี่น้องมีโอกาสที่จะได้ ใช้เวลาส่วนตัวสักครู่หนึ่งโฟกัสที่พระเจ้าแล้วก็อธิษฐานกับพระองค์ครับ อยากให้พี่น้องขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ หรือมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่น้องอยากจะทูลต่อพระองค์ อยากจะให้พี่น้องใช้เวลาส่วนตัวนี้สักครู่หนึ่ง ในสดุดีที่เราได้อ่านสลับไปเมื่อสักครู่นะครับยังหนุนใจเราอีกว่า จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ นะครับมีหลายเหตุผลมากมายนะครับที่ เป็นข้อดีของการขอบพระคุณพระเจ้านะครับหนึ่งคือแน่นอนเป็นน้ำพระทัยของพระเยซูนะครับเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่อยากให้เราขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี ไม่ว่าพี่น้องจะเจออะไรก็แล้วแต่ อีกหลายๆเหตุผลก็คือว่า เมื่อพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องจะได้โฟกัสที่พระเจ้า และพี่น้องจะรู้ทันทีว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พี่น้องจะรู้ว่าพระองค์ดูแลพี่น้องอยู่ พี่น้องจะรู้ว่าความรักที่พระเจ้าให้กับพี่น้องไม่เหมือนกับที่โลกใบนี้ให้ เป็นความรักที่ดำรงอยู่นิจนิรันดร์มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อพี่น้องขอบพระคุณพระองค์พี่น้องจะรู้ว่าพระองค์นำพี่น้องมาอย่างไร พระองค์ก็จะยังคงนำพี่น้องต่อไปอย่างนั้น เมื่อพระองค์มาพบพี่น้อง อย่างไร พระองค์ก็ยังคงมาพบพี่น้องอย่างนั้น เราจะมานมัสการและใคร่ครวญผ่านบทเพลงต่อๆไปด้วยกันนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับคือระหว่างที่พี่น้องนมัสการและใคร่ครวญ หากมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ามาในหัวของพี่น้องเกี่ยวกับพระคุณของพระองค์ที่พี่น้องได้สัมผัส หรือวันที่พระยาเวห์ได้มาพบกับพี่น้อง ขอพี่น้องยึดเหตุการณ์เหล่านั้นไว้และนมัสการใคร่ครวญบทเพลงไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเปล่งเสียง เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญ พระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเราขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา ใจพี่น้องอยู่ในท่าที่ยังใคร่ครวญอยู่นะครับ เรายังคงใคร่ครวญต่อไปเรื่อยๆ คิดใคร่ครวญความรัก คิดใคร่ครวญความดี พระคุณของพระองค์ นำชีวิตเรา หากสวรรค์สูงเหนือเกินจะวัดได้ ความรักพระบิดานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าเพียง ใด ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่งจะลืมความรักพระองค์ จะลืมความรักพระองค์ ได้อย่างไร จะลืมพระคุณพระองค์ ได้อย่างไร ข้าอิ่มเอมใจ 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 ในพระองค์จะลืมความรักพระองค์ จะลืมความรักพระองค์ได้อย่างไร จะลืมพระคุณพระองค์ ได้อย่างไร ข้าอิ่มเอมใจ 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 ในพระองค์ ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่งความรักพระบิดา ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง ความรักพระบิดาของเรานั้นใหญ่ยิ่ง ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อระลึกถึงวันที่พระองค์ทรงพบข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น มันเป็นสิทธิพิเศษวันนั้นข้าพระองค์รู้ทันทีว่าคริสเตียนไม่ใช่ศาสนา แต่คริสเตียนเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างข้าพระองค์กับพระเจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นพระคุณที่ข้าพระองค์ไม่ได้สมควรที่จะรับ โดยเฉพาะบาปทั้งหลายของข้าพระองค์ที่พระเยซูทรงยอมถูกตรึงตายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งที่ไม่ใช่บาปของพระองค์เลย นำ การคืนดีและความสัมพันธ์นี้กลับมาสู่ข้าพระองค์กับพระองค์พระเจ้า ข้าพระองค์ยังคงใคร่ครวญ ถึงเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงมีพระคุณต่อข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ว่าจะครั้งไหนก็ตาม อยากให้เราใคร่ครวญบทเพลงสุดท้ายนี้ด้วยกันนะครับ ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไป ในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำให้มี วันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไป ไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที่ สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้งในรักมากมายอยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝน โปรยปลาย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ เพราะว่าได้รับมามากมายจนเกินพอ ชีวิตนี้ขอมอบถวาย ขอพระองค์ใช้ฉันคนนี้ตามพระทัยทำสิ่งไหน ยินยอมเชื่อฟัง เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่ ถ้าพระองค์เปิดหนทาง จะวันไหนไม่เคยหมดหวัง ฉันยังมีรักพระองค์เสมอ อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปลาย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ ขอบคุณพระเจ้าข้าพงค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์แต่ข้าพงค์รู้ว่าพระคุณที่ข้าพงค์ทั้งหลายรับนั้นไม่ได้จบที่ข้าพงค์ทั้งหลาย ยังคงที่จะไปสู่คนอีกมากมายรอบๆข้างของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายคือท่อพระพรของพระองค์ขอพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นแสงสว่างในประเทศไทยนี้ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ขอพระองค์ทรง ข้าพระองค์อธิษฐานเป็นพิเศษสำหรับประเทศไทย ที่พระองค์จะทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางประเทศนี้ แล้วก็ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นแสงสว่างนี้ ที่จะมีพระลักษณะของพระองค์ ที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตา แล้วก็เต็มไปด้วย การอภัย เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรมากมาย แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นท่อพระพรของพระองค์ และขอพระองค์ทรงประทานนิมิตให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย
โปรดให้ข้าเห็น นิมิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป โปรดให้ข้าเห็น นิมิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป จนสิ้นลมหายใจ ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป จนสิ้นลมหายใจ
ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน